ถามถึงกรณีของผงชูรส
ค่ะ
ซึ่งผลิตมาจากมันสำปะหลังซึ่งมันสำปะหลังก็เป็นอาหารที่รับประทานได้ตามธรรมชาติอยู่แล้ว
อืม
นะครับ แต่ทานผงชูรสปริมาณมาก จะส่งผลเสียต่อสุขภาพ
ค่ะ
แล้วถ้าอย่างนั้นสารสกัดจากธัญพืชหรือผลไม้ที่อยู่ในผลิตภัณฑ์ Operation BIM จะมีผลเสียเหมือนผงชูรสที่ทำจากมันสำปะหลังด้วยหรือไม่
ค่ะ
<laughs> ว่าเอาผลิตภัณฑ์เราไปเทียบกับมันสำปะหลัง
คือผงชูรสเนี่ยทำจากมันสำปะหลังก็จริง
ครับ
แต่ใช้ปฏิกิริยาทางเคมีนะคะ นั่นก็คือจะมีการหมัก
อืม ครับ
มีการใช้กรดกำมะถันมีการใช้กรดเกลือมีการใช้ยูเรียแล้วก็โซดาไฟ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้น ผงชูรสไม่ใช่ผลิตภัณฑ์ธรรมชาตินะคะ
อืม
ผงชูรสเราถือเป็นสารเคมี
ครับ
ทีนี้ผลิตภัณฑ์ธรรมชาติ ที่มีในร่างกายคือกรดกลูตามิก
อืม
แต่ผงชูรสคือโซเดียมกลูตาเมต
อ่าใช่
นะฮะมันเป็นคนละตัวกันนะฮะ
อ่าฮะ
ซึ่งถามว่าผงชูรสมีประโยชน์ไหม ประโยชน์ก็แค่ทำให้อร่อย
อืมอืม
แต่ประโยชน์ต่อร่างกายไม่มีเลย
ไม่มีสรรพคุณในการ
ไม่มีสรรพคุณเลยถามว่ามันจะให้กรดกลูตามิกไหม
อ
มันไม่ได้ให้กรืดกลูตามิกแล้วข้อสำคัญกรดกลูตามิกนี่เป็น
ม อืมฮึ
amino acid ที่ไม่ได้มีความจำเป็นคือมันจะมี amino acid บางตัวที่เป็นที่เราเรียกว่า
ครับ
essential amino acid คือจำเป็นต้องกินเข้าไป
นะฮะ คือจำเป็นต่อร่างกาย อ่าฮะ
มันถึงจะดีใช่ไหมฮะแต่ตัวนี้ร่างกายสร้างได้
ดี อืม
เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องกินเข้าไป
อืมฮึ
แล้วถามว่าผงชูรส กินเยอะๆมีอันตรายไหมก็มีอันตรายอย่างที่เขาบอก
อ่า
มีอันตรายต่อระบบประสาทมีหลายอย่างทำให้เกิดชาอะไรสารพัดเลย
ครับ บางคนอาจจะมีอาการแพ้ด้วย
ทีนี้ถ้าเทียบกับ bim
อืม
ที่เขาเทียบมา
ครับ
bim นี้เราสกัดน้ำ
อ๋อ
เราไม่ได้สกัดสารเคมีถ้าเขาสงสัยเขาสามารถลองเอาแคปซูลเนี่ยลงไปละลายน้ำได้จะเห็นว่ามันละลายได้
ครับ เมื่อเทียบกับอย่างอื่นด้วยใช่ไหมฮะอ่า
คือ bim เนี่ยละลายน้ำนะฮะ
อ่าฮะถ้าใส่ลงไปในน้ำเนี่ย
ถ้าเทแคปซูลใส่น้ำเนี่ยมันละลายใสเลยเพราะว่าเราสกัดด้วยน้ำไงคะ
มันก็ละลายใสเลยอ๋อ ครับครับอืมฮึ
แต่ว่าอันเนี้ยไม่ได้ใช้น้ำใช้กรด กำมะถันกรดเกลือยูเรีย
อืม อ๋อ อ๋อฮะ
แล้วก็โซดาไฟ
สารเคมีทั้งนั้นเลย
มันเป็นปฏิกิริยาทางเคมีเลยแล้วก็สารที่ออกมาก็เป็นสารเคมีไม่ใช่สารธรรมชาติ
อ่าฮะ เอาแต่ที่แน่ๆคือมันไม่มีประโยชน์ต่อร่างกายเนี่ยคงไปเทียบกันยากแล้วล่ะนะครับเพราะว่า
ใช่ ค่ะ ค่ะ
ไอ้สิ่งที่เป็นประโยชน์ ในร่างกายต่อร่างกายของเราอย่างผลิตภัณฑ์ที่สกัดมาจากมังคุดถั่วเหลืองพวกนี้ก็เป็นอาหารที่เรารับประทานแล้วก็มีประโยชน์ต่อร่างกายอยู่แล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับ